แล้วทำไมยังไม่ลุกอีกกับพี่วาวฮะ แม่บอกให้ไปตั้งนานแล้วนะเนี่ยน้องไปแล้วไปลุกไปช่วยกันทำงานบ้างสิไป เล่นเนี่ยโทรศัพท์อยู่นั่นแหละเอามานี่เลย
เฮ้ยแม่ทำไรอ่ะ แม่นั่นมันโทรศัพท์หนูนะแม่ไม่มีสิทธิ์มายึดโทรศัพท์หนูอ่ะ
แม่เหนื่อยนะรู้ไหมหนูโตๆกันแล้วทำไมไม่ช่วยแม่บ้าง
เฮ้ยไม่เห็นมีแม่คนอื่นคนไหนเขาทำเลยมีแม่ทำอยู่คนเดียวเนี่ย
น่ารำคาญอ่ะยุ่งอะไรนักหนาเนี่ย
ฮัลโหลค่ะป๊าป๊าเมื่อกี้ป๋าพูดว่าอะไรนะ ฮะ แม่โดนรถชน
ฮะแม่โดนรถชนเหรอ
แล้วแล้วตอนนี้แม่เป็นยังไงบ้างป๊า ป๊าป๊าเดี๋ยวเดี๋ยวสิ
ไปหาแม่
ไปไม่ได้ ทำไมแม่ต้องโดนรถชนด้วย
แม่จะตายไหม
พวกเรายังไม่ได้ขอโทษแม่
สำหรับเพื่อนๆที่ใช้สมาร์ทโฟน กดติดตามพวกเราได้ที่ปุ่มนี้เลยนะคะ แล้วอย่าลืม
กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะ
ถึงบ้านแล้ว
แล้วไปดูซีรีส์ไปเล่นตุ๊กตา เอ๊ะ เอ๊ะคิดถึงจังเลยน้องบาร์บี้ โอ้ นี่เอ้ย
วีว่า ทำไมหนูยังไม่ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเลยนะลูกกลับมาจากเรียนกระโปรงกระเป๋าวางอยู่เนี่ยแล้วดูถุงเท้าทำไมถอดอย่างเงี้ยลูกฮะตะกร้าอยู่นู่นนะทำไมไม่ไป
แป๊บนึงค่ะเดี๋ยวหนูไป
แป๊บนึงแป๊บนึงทุกครั้งเลยนะเป็นอะไรกันหมดเนี่ยลูกบ้านเนี้ยฮะ
อ๋อเดี๋ยวหนูไปค่ะแป๊บเดียวเองขอเล่นก่อน
แล้วไปเลยเก็บเลยนะเนี่ยเก็บให้เรียบร้อยเลยนะเขาที่ชุดไปเปลี่ยนเนี่ยแม่ไปทำกับข้าวแป๊บนึง
หนูเก็บ
ให้มันแน่เถอะ
ตายกัน สวยจังเลยมาเรียกชุดให้เขาดีกว่า
ดูซีรีส์ต่อดีกว่า
เพื่อนแนะนำซีรีส์มาเหมือนกันนี่นะ
ชอบ
วันนี้ดูยาวๆเลยละกัน
เฮ้ยตอนใหม่มาแล้วเหรอ อืมงั้นดูเลย
ดูเลย
ว้าวว้าวกลับมาบ้านแล้วทำไมยังไม่เปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรเลยลูกถุงเท้ารองเท้ากระเป๋าอะไรเนี่ย
โอ้เดี๋ยวหนูก็เอาไปเก็บไหมแม่หนูก็แค่วางตรงนี้ก่อน
แล้วหนูไม่มีการบ้านกันเหรอลูกมาถึงก็หยิบโทรศัพท์ iPad เลยเนี่ยฮะ
โหยแม่เรื่องการบ้านอ่ะพวกหนูก็รู้แล้วไหมเดี๋ยวก็ไปทำ
การบ้านหนูมันส่งตั้งอาทิตย์หน้าแม่เดี๋ยวค่อยทำก็ได้
ไปเลยนะไปเลยนะเนี่ยเดี๋ยวแม่ไปทำกับข้าวเสร็จนะเดี๋ยวยังไม่ลุกนะโดนนะรู้ไหม
อ๋อรู้แล้ว
รู้แล้วน่ะ
ตอนนี้ดี
อ้าวอ้าวทำไมยังไม่เปลี่ยนเสื้อผ้ากันอีกอะลูกฮะแม่ทำกับข้าวจะเสร็จอยู่แล้วเนี่ย วาวา ลุกไปเลยนะ
อะไรอีกอ่ะ
ไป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 ช่วยกันปั่นผ้าหลังบ้านไปลุกขึ้นแล้วก็ไปถอดเสื้อผงเสื้อผ้าซะด้วยไปเร็วๆ
โอ๊ย อะไรนักหนาเนี่ยแม่ก็หนูบอกว่าหนูขอดูตอนนี้ให้จบก่อนมันก็จะจบอยู่แล้วเนี่ยเดี๋ยวหนูไปทำ
ไปลุกไปเร็วๆเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาไหมไอแพดเนี่ยฮะลุกไปเลยอย่างนี้ทุกวันเลยโตแล้วนะทำไมต้องให้แม่บอกเนี่ย ไม่รู้จักหน้าที่ของตัวเองกลับมาบ้านก็ถอดเสื้อผ้า
อะไรของแม่นักหนาเนี่ยบ่นอะไรนักหนาก็ไม่รู้
ช่วยงานแม่มั่ง
น่ารำคาญ
ยังยัง อ่ะแล้วทำไมยังไม่รู้อีกกับพี่วาวฮะ แม่บอกให้ไปตั้งนานแล้วนะเนี่ยน้องไปแล้วไปลุกไปช่วยกันทำงานบ้างสิไป เล่นเนี่ยโทรศัพท์อยู่นั่นแหละเอามานี่เลย
เฮ้ยแม่ทำไรอ่ะ
ก็แม่บอกแล้วใช่ไหมว่าให้ไปทำอะไรแม่เรียกหลายรอบแล้วนะ
แม่นั่นมันโทรศัพท์หนูนะแม่ไม่มีสิทธิ์มายึดโทรศัพท์หนูอ่ะ
แม่เหนื่อยนะรู้ไหมหนูโตๆกันแล้วทำไมไม่ช่วยแม่บ้าง
เฮ้ยไม่เห็นมีแม่คนอื่นคนไหนเขาทำเลยมีแม่ทำอยู่คนเดียวเนี่ย
น่ารำคาญอ่ะ ยุ่งอะไรนักหนาเนี่ย
ทำไมเป็นแบบนี้กันหมดเลยลูกเนี่ยฮะโอ้ย อะไรกันนักหนาเนี่ยลูกสองคนเนี่ยเหนื่อยใจ
เออวันเนี้ยแอร์ที่ห้องเขาหนาวมากเลยดิแล้วเขาไม่ได้เอาเสื้อกันหนาวไปโคตรหนาวเลย
บอกแล้วเมื่อเช้าว่าให้เอาไปด้วย
ใช่
ก็ไปไม่หยิบ
ไปดูซีรีส์ดีกว่า
เว้ยซีรีส์
ดูซีรีส์ดีกว่า
สี่ อ่านหนังสือการ์ตูนดีกว่า
นี่ว่าพี่ได้เกมใหม่เร็วนี้
จริง
จริง
ไม่ถูก อ่านดีกว่า
พี่ว่าดู
อ้าวกลับมาจากโรงเรียนแล้วทำไมยังไม่ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าทำอะไรกันนะลูก
บ่นอีกแล้ว
หนูเป็นอะไรกันเนี่ยฮะแม่บอกทุกวันเลยว่ากลับมาเปลี่ยนเสื้อผ้าเก็บกระเป๋าถอดถุงเท้าแล้วไปช่วยทำงานมั่งการบ้งการบ้านอะมีไหมพี่ว่ามาถึงก็อ่านการ์ตูนเลย
แป๊บนึงค่ะแม่
อ๋อใช่แม่ก็เดี๋ยวพวกหนูก็ไปทำ
โหยแม่จะบ่นทำไมนักหนาเนี่ยฮะรู้ไหมว่ามันน่ารำคาญแค่ไหนอ่ะแม่จะพูดแต่เรื่องเดิมซ้ำๆตลอดเลยอ่ะรู้ไหมพวกหนูว่าโตกันแล้วนะแม่อะทำเหมือนพวกหนูเป็นเด็กอยู่ได้
แม่เหนื่อยที่จะพูดแล้วนะเนี่ยฮะ
เออวันนี้แม่จะทำกับข้าวอะไรให้กินนะ
ใช่ค่ะ หนูอยากกินสปาเกตตี้
อุ้ยพี่ก็อยากกิน ไปเข้าบ้านดีกว่า
ไปไปเร็ว
เย้
ว่า
เย้
เออเออ
เอ้ยสบาย
อุ้ยเอเย็นน่ะ เอ้ยว่าพี่หิวแล้วไปดูดิวันนี้แม่ทำข้าวอะไรกิ
โห
ใช่
หนูเพิ่งได้นั่งเองอะพี่เอาวางพี่วางก็ไปดูเองสิคะ
อะไรอ่ะวีว่าวีว่าเป็นน้อยแม่ก็ไปดูสิไปเร็ว
ไปไปเลยเร็วลุกไป
ไป เร็วๆ
พี่
ว่าไงแม่ทำอะไรกิน
ว่า
แม่ไม่ได้ทำอะไรเลยอะค่ะที่โต๊ะไม่มีอะไรเลย
เอ้า
เอา
โหวันนี้แม่ไม่ทำข้าวหรอ
หนูหิว
โอ้ยพี่หิวแล้วเนี่ย
นั่นดีพี่ก็หิวเหมือนกันอ่ะ
แล้วนี่แม่หายไปไหนอะทำไมไม่เห็นแม่เลย
เออก็จริงตั้งแต่กลับมาไม่เห็นแม่เลย
เออ
ก็ว่าอยู่ทำไมบ้านมันเงียบเงียบ
ไปหาแม่ไหมแม่ไปไหนเนี่ยแม่
ใช่ค่ะ
แม่
แม่ อืม
ไม่เห็นเจอแม่เลยเจอไหม
ใช่ไม่เจอ
ไม่เจอเลยอ่ะ
ค่ะแม่ไปไหนเนี่ย
อืมนั่นดิปกติเวลาแม่ไปไหนก็ต้องไลน์บอกก่อนไม่ใช่หรอ
อืม
พี่วาวแม่ได้ไลน์บอกในไลน์กลุ่มปะ
อืมถ้าที่เขาดูเหมือนจะไม่นะมีล่าสุดแค่ป๊าไลน์บอกว่าวันนี้กลับดึกเพราะมีประชุม
อ๋อ
อืม
งั้นสงสัยแม่คงออกไปซื้อของข้างนอกรอทำกับข้าวให้พวกเราเหรอมั้งไม่มีอะไรหรอกช่างเถอะ
อืม ก็อาจจะใช่
อืมพี่พี่รู้ไหมวันเนี้ยที่โรงเรียนหนูเขามีกิจกรรมวันแม่ด้วยแล้วครูอ่ะเขาก็เปิดคลิปวันแม่ให้พวกเราดูด้วยนะซึ้งมากเพื่อนทั้งห้องเขาร้องไห้กันหมดเลย
อืม แล้วอีว่าร้องปะ
ไม่
ไม่ร้อง
ไม่เหลือ
โอ้ โอ้ก็นึกว่าจะแน่ไม่ร้องไห้
เออ
เว้ย
อืมแล้วเขาก็ให้ทำการ์ดวันแม่ด้วยนะคะแต่หนูทำไม่เสร็จเลยงั้นเดี๋ยวหนูทำต่อดีกว่า
การ์ดวันแม่เหรอ
ใช่
โอ้จริงด้วยปีนี้พี่ยังไม่ได้ทำการ์ดวันแม่เลยนี่นางั้นพี่ทำด้วย
เฮ้ยพี่ทำด้วยดีกว่าเนี่ยว่าไปว่าก็ทำแหละ
โอเคมามามาทำทำการ์ดกันดีกว่า
ทำการกัน
มาเรามาทำการให้แม่กัน
เย
โอ้ย้
มามามา
ไหนว่าทำไงอะพับดอกกุหลาบไง
เนี่ยแล้วก็ทำอันนี้
เดี๋ยวพี่วาดตัดดอกไม้ดีกว่า
เสร็จแล้วก็ดูอะไรแล้วก็ทำนี้
เอาอีกด้านนึงก็พับมันขึ้นมาอีกด้านหนึ่งอ่า
ใช่ใช่
ยีด
หืม นี่ก็ มืดมากแล้วนะทำไมแม่ไม่กลับบ้านอีกอะ
อืมก็จริง
แต่พอพวกเราสามคนมานั่งทำการ์ดให้แม่อย่างเงี้ยเขาก็นึกถึงเรื่องวันก่อนเลยอะรู้สึกผิดจังวันนั้นอะนะเขาไม่น่าไปเถียงแม่เลยอะรู้สึกผิดมากเลยถ้าเกิดเขาลุกขึ้นไปทำตามที่แม่บอกแต่แรกแม่ก็คงไม่ต้องมาโมโหแบบเนี้ย
อืมเขาเหมือนกันอ่ะวันนั้นอ่ะเขาไม่น่าไปโมโหใส่แม่แบบนั้นเลยอ่ะทั้งที่เขาก็ไม่เคยช่วยงานอะไรแม่เลยด้วยซ้ำแม่ใช้ก็ไม่เคยลุกสักครั้งเลยอ่ะ อืมแต่จะให้ทำไงได้อ่ะช่วงนี้เขาติดซีรีส์นี่นะแล้วพอมาโดนแม่ยึดโทรศัพท์แบบนั้นอีกอ่ะเขาก็เลยโมโหใส่แม่ดิแถมยังไม่ได้ขอโทษแม่เลยด้วยซ้ำอ่ะ
แม่น่าจะเสียใจแย่เลยอะ
แม่ก็ต้องเสียใจอยู่แล้ว
รู้ได้ไงว่าว่าเสียใจ
เออใช่
ก็เมื่อวันก่อนนะคะที่พี่ๆทะเลาะกับแม่
ทำไมเป็น
หนูแอบไปเห็นแม่นั่งร้องไห้คนเดียวอ่ะ
ทำไมลูกเป็นแบบนี้ ทำไมลูกถึงไม่เชื่อฟังเลยอ่ะ หรือแม่ไม่ดีเองเลี้ยงลูกไม่ดี
เมื่อไหร่แม่จะกลับบ้าน ใครโทรมา พี่ว่าป๊าป๊าโทรมา
ฮัลโหลค่ะป๊าเมื่อไหร่แม่กับป๊าป๊าจะกลับ ฮะ แม่โดนรถชน
ฮะ
อะไรนะวีว่า
แม่โดนรถชนไหนให้พี่ให้พี่วาคุยเองเอามา ฮัลโหลค่ะป๊าป๊าเมื่อกี้ป๊าพูดว่าอะไรนะ ฮะ แม่โดนรถชน ฮะแม่โดนรถชนเหรอ แล้วแล้ว แม่เป็นยังไงบ้างป๊า เอาป๊าป๊าเดี๋ยวเดี๋ยวสิ
ป๊าว่าไงบ้างว่าแม่เป็นไงบ้างแม่โอเคไหมอ่ะ
แม่ไม่เป็นไรใช่ไหมอ่ะ
แม่บอกว่า เออป๊าป๊าต้องไปแล้วอ่ะป๊าป๊าต้องรีบไปดูแม่
โอ้ยแล้วแม่จะเป็นอะไรแม่จะตายหรือเปล่าอ่ะ
ทำไงอ่ะ เราจะไม่ได้เจอแม่แล้วเหรอ
เขายังไม่ได้ขอโทษแม่เลยที่เขาทำไม่ดีเลยอ่ะ
ก็เหมือนกันนะ
ทำไงอ่ะไม่เป็นทำไงแม่เป็นอะไรหรือเปล่า
เรายังไม่ได้ให้การกับแม่เลยอ่ะ
จะไปหาแม่
ไปไม่ได้ ทำไมแม่ต้องโดนรถชนด้วย
แม่จะตายไหม
พวกเรายังไม่ได้ขอโทษแม่เลย
เด็กๆแม่กลับมาแล้ว
เสียงเหมือนแม่เลย
ก็แม่นะสิจะไม่ใช่ได้ไงล่ะเป็นไรกัน ฮะ
แม่
เงียบก่อนเงียบก่อนคุยดีๆก่อนแล้ว
ป๊าบอกว่าแม่โดนรถชน
ใช่หนูนึกว่าหนูจะไม่ได้เจอแม่แล้ว
ก็ใช่รถชนจริงๆนั่นแหละลูกแต่ว่าเขาอะชนท้ายรถแม่จอดไว้รถมันบุก แค่นั้นแหละแม่ไม่เป็นไรนี่ไง
หนูขอโทษหนูรัก
โอ้จ้าจ้าแม่ก็รักเออ
ใช่แม่หนูขอโทษนะวันนั้นน่ะหนูไม่น่ามาเถียงแม่แบบนั้นเลยอ่ะหนูขอโทษนะคะแม่
ได้ได้ไม่เป็นไร
หนูก็ขอโทษเหมือนกันให้หนูโมโหใส่แม่
โนได้ได้ได้โอเคลูกไม่ไม่เป็นไรนะโอ้เงียบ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 แม่ไม่เป็นไร
หั รุ่นน้องแบบหนูพอจะเป็นจะสีชมพูพี่ได้ไหมแอบรักแอบมองพี่ในใจใจแอบต่อไปนานเท่าไรรุ่นน้องแบบหนูไม่เจ้าชู้บอกเลยไม่หลายใจไม่อยากเป็นแล้วพี่น้องกับพี่ชายอย่ามัวมองนานให้รักทำงานหน่อยได้ไหม